ทำไมข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ข้อสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ข้อสอบเข้ากำเนิดวิทย์มันต้องโคตรพิเศษ มันต้องเกินโลกความจริงถูกไหมครับ เพราะว่าเราเป็น merit system เรามักจะมีโรงเรียนพิเศษขึ้นมา เพื่อจะเอา elite เท่านั้นไปเรียน คุณจะเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ได้คุณต้องทำไง ต้องสอบ สิ่งที่รัฐควรจะทำคือไปสร้างโรงเรียนอื่นให้มันดี ไม่ใช่ทุกคนมาแย่งกันอยู่ที่นี่ เอาเงินเป็นร้อยล้านพันล้านไปถมกับบางโรงเรียน โรงเรียนอื่นๆไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่รัฐไม่เคยคิดไม่เคยทำ สิ่งหนึ่งที่เรารู้มากขึ้นคือวิธีการโบราณที่เราเคยใช้เรียนมาเนี่ยมันเริ่มได้ผลน้อยลง มันยังไม่ช่วยสร้างทักษะเชิงสังคมที่จะมีประโยชน์กับเด็กๆในอนาคต ผมเชื่อมากว่าจริงๆ มันไม่ใช่ชื่อหลักสูตรที่สำคัญ แต่มันคือกระบวนการที่เด็กได้ทำร่วมกับผู้อื่นทั้งครูทั้งเพื่อนร่วมชั้น ผมเน้นคำว่ากระบวนการเลยว่าวันๆเด็กได้ทำกระบวนการอะไร วันๆเด็กเขาเรียนรู้ผ่านกระบวนการอะไร ด้านแรกเลยที่สำคัญมากๆ คือการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและมีวินัยในตนเอง นะอันนี้จริงๆพบว่ามีประโยชน์ทุกๆอย่างเท่าที่เราสังเกต ไม่ว่าจะเป็นผลการเรียน การทำงาน การใช้ชีวิตครอบครัว กลายเป็นเรื่องที่จริงๆ ถ้าเราสามารถปลูกฝัง แต่ไม่ใช่การปลูกฝังเพราะว่าเดินแถวตรงแล้วเด็กจะเป็นอย่างนี้นะครับมันคือความรับผิดชอบที่ออกมาจากตัวเอง และการมี self-esteem การที่เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นส่วนสำคัญของ อาจจะกลุ่มเพื่อน ครอบครัวสังคม สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถยืนขึ้นบอกในห้องเรียนทุกๆวันแล้วเด็กจะเป็น มันผ่านกิจกรรม มันผ่านสิ่งแวดล้อม มันผ่านบรรยากาศต่างๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยย้อนกลับมาว่าโรงเรียนทำอะไรกับเด็กบ้างในแต่ละวัน ในห้องเรียนเกิดอะไรขึ้นกับเด็กบ้าง คุณครูสามารถที่จะใส่ใจเด็กที่อยู่ข้างหลังได้ไหม เอาง่ายๆ inclusive ในห้องเรียนมีไหม ถูกไหมครับ เด็กทุกคน ถูกดึงเข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะไม่เห็นจากนโยบาย แท็บเล็ตเนี่ยมันมี เราเคยแจกมาแล้วหนึ่งรอบสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ แล้วในสมัยนั้นไม่ใช่ที่เดียวด้วยที่แจก เพราะมันเป็นเทรนด์ บิลเกต Microsoft ทุกคนพยายาม push ไปทางนั้น แล้วก็มีหลายประเทศทั่วโลกทำแล้วข้อดีคือน่าจะมีอยู่ 2-3 ประเทศที่เขาทำเป็นการทดลองเก็บข้อมูล ก็หวังว่ารัฐบาลจะกลับไปอ่านงานวิจัยเหล่านั้น แล้วจะได้เข้าใจว่ามันไม่ได้ผล เพราะว่าจริงๆกระบวนการเรียนรู้ของคนมันผ่านปฏิสัมพันธ์ มันผ่านการที่ครูกับเด็กต้องคุยกันครูกับเด็กต้อง discuss กันคือมันผ่านกิจกรรมมันไม่ได้ผ่านไอ้เครื่องมืออันนี้คือ แน่นอนครับการมีแท็บเล็ตมันทำให้เรา access ข้อมูลที่มันมีอยู่ไปหาข้อมูลที่มันมีอยู่ แต่จะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเด็กของคนที่จะหยิบนั้นขึ้นมาแล้วไปหาข้อมูลที่มันควรจะมีประโยชน์ ผมว่าอันนั้นต่างหากที่เป็นปัญหา แต่เพราะมันง่าย เพราะท่านมีงบประมาณท่านเซ็นงบประมาณท่านก็สั่งซื้อทุกคนก็ได้รับถ่ายรูปนโยบายท่านจบ แต่ท่านไม่ยอมทำเรื่องที่ยากกว่าเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ของเด็กในห้องเรียน ถ้าเราย้อนกลับไปดูขนาดของครัวเรือนในอดีต ประเทศไทยเคยเป็นประเทศที่มีขนาดของครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ 7-8 คนมาก่อน ผมว่าไม่ไกลสัก 30 ปีที่แล้วก็น่าจะยังประมาณนี้ ณ วันนี้ขนาดของครัวเรือนเราอยู่ที่มัน 3.7 ก็นั่นหมายความว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนจำนวนน้อยลง แล้วเด็กก็อาจจะวิ่งเล่นกับเด็กข้างบ้านน้อยลงหรือเปล่า ทักษะทางสังคมมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง มันเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์เชิงสังคม เราอาจจะเห็นเด็กในกรุงเทพเรียนเยอะมากใช่ไหมครับจนเกิดนโยบายที่ผ่านมาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ แต่ถ้าเราไปดูในต่างจังหวัดในโรงเรียนในชนบทจริงๆปัญหาจะตรงกันข้าม เด็กอาจจะมีเวลาที่ได้เรียนรู้น้อยมากคือเพราะฉะนั้นเวลาออกแบบนโยบายเวลาคิดถึงนโยบายคนที่เกี่ยวข้องต้องไปดูให้มันครอบคลุมว่า แต่ละที่ปัญหามันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นและไม่เคยเป็นนโยบายและไม่เคยสนใจคือเราจะสอนเด็กที่ไม่รู้เรื่องให้เก่งขึ้นได้ยังไง แทนที่เราจะไปสนใจว่าเราจะติวให้เด็กไปสอบโอลิมปิกได้อย่างไรเพราะเด็กเหล่านี้คือเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเราไม่เคยได้ยินเลยถูกไหมครับแล้วมันเป็นสิ่งที่จริงๆนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลก ให้ความสนใจแล้วเราไปทดลองเราก็พบว่าได้ผล และจริงมันอาจจะไม่ยากเพราะมันไม่ต้องสอนอะไรที่ advance มากเพราะเขาต้องการ basic ที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต และเราก็มักจะสร้าง elite ถูกไหมครับเรามักจะมีโรงเรียนพิเศษขึ้นมาเพื่อจะเอา elite เท่านั้นไปเรียนคุณจะเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ได้คุณต้องทำไง เป็นเด็กยากจนโน ต้องสอบ ทำไมข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ข้อสอบเข้ากำเนิดวิทย์มันต้องโคตรพิเศษ มันต้องเกินโลกความจริงถูกไหมครับเพราะว่า เราเป็น merit system เราสอบกัน5คน เกิดข้อสอบมันง่ายมาก คะแนนเราเท่ากันไอ้โรงเรียนทำไง จริงๆอ่ะ5คนเราค่าคะแนนมันใกล้กันไงขนาดนั้นวิธีที่แฟร์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมในโลกใบนี้ รู้ไหมครับ
จับฉลาก
ถูกต้อง ผมเลือกอะไรไม่ได้ผมให้จับฉลากแล้วมันแฟร์ที่สุดนะถูกไหมครับมันแล้วแต่บุญแต่กรรม สิ่งที่รัฐควรจะทำคือไปสร้างโรงเรียนอื่นให้มันดี ไม่ใช่ทุกคนมาแย่งกันอยู่ที่นี่เอาเงินเป็นร้อยล้านพันล้านไปถมกับบางโรงเรียน โรงเรียนอื่นๆไม่ได้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่รัฐไม่เคยคิดไม่เคยทำถามว่าแก้ยังไงยกระดับคุณภาพโรงเรียนให้มันเพิ่มขึ้น อย่างโรงเรียนกรุงเทพเนี่ยจริงๆกรุงเทพอยู่ใน prime position อยู่ใน มี อำนาจในการดูแลของตัวเอง แต่ถามว่ามีใครสักกี่คนที่มีลูกหลานแล้วมองว่าโรงเรียนกรุงเทพคือทางเลือกของตัวเอง นั่นคือความน่าผิดหวัง และเราก็ยังไม่เห็นแสงสว่าง เรายังทะเลาะกันเรื่องจะติดแอร์ทั้งที่เราควรจะต้องมาคุยกันเรื่องกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียน <laughs> กระทรวงพม.มหาดไทยการศึกษาสาธารณสุข เราจะ educate เราจะให้เครื่องมือกับผู้ปกครองได้ยังไงโดยที่ผู้ปกครองพร้อมรับทำแบบสอบถามไปถามผู้ปกครองในกลุ่มตัวอย่างของเรา ลูกเขาเนี่ยผ่านการสอบระดับชาติมาแล้วเรียกว่าสอบ NT เราก็ไปถามผู้ปกครองว่ารู้คะแนน NT ของลูกไหม ผู้ปกครองพันกว่าคนน่าจะไม่ถึงร้อยที่รู้ <laughs> หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสอบแต่เราไม่ใช้ประโยชน์ ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายได้ไม่ยากเลย คือการส่งข้อมูลที่มีประโยชน์ไปให้ถึงมือผู้ปกครองให้ความรู้ผู้ปกครองว่าเวลาคะแนนมันมาเนี่ยอ่านยังไงนะลูกคุณกำลังมีปัญหาอะไร แล้วก็อาจจะต้องสอนเขาด้วยไม่ใช่การดูด่านะแต่เป็นการว่ายูจะช่วยเขายังไงสองมีคะแนนระดับโรงเรียน ผู้ปกครองจะต้องรู้ว่าตัวเองควรจะต้องไปกดดันโรงเรียนว่า เฮ้ยโรงเรียนคุณทำยังไงทำไมโรงเรียนคุณถึงคะแนนไม่ดี เป็นวิธีง่ายๆที่จริงๆต้นทุนไม่สูงด้วยแต่เราไม่เคยทำ ในทางการเมืองเองก็อยากเห็นนักการเมืองกล้าตอบโจทย์ยากๆ <laughs> คือรู้ว่าการเมืองเรื่องหลังก็ยังสอนกันให้ทำควิกวิน ทำเรื่องง่ายๆแต่จริงๆสังคมต้องการแก้ปัญหาที่ยากๆทักษะที่สำคัญก็ยังไม่หนีไม่พ้นการแก้ปัญหา และยิ่งในอนาคตปัญหาซับซ้อนขึ้น นั่นหมายความว่าเราต้องแก้ปัญหาเก่งขึ้น นะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สนใจทักษะเดิมๆเพียงแต่ว่าทักษะเดิมๆมันต้องได้อาจจะต้องได้รับการเน้นย้ำและเปลี่ยนแนวทางในการสอนมากกว่าคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักคือไม่ใช่ว่าทักษะเดิมที่เราเคยสร้างเราสร้างได้ดีด้วยซ้ำ ถูกไหมครับคณิตศาสตร์เราก็ยังต้องการแต่ว่าเราจะสร้างยังไงให้เด็กเข้าใจว่าคณิตศาสตร์มันคือเครื่องมือในการแก้ปัญหา อันนี้ต่างหากที่เป็นความท้าทายที่ผมว่าเราเฟลแบบ มหาศาลมาก เพราะ เดินไปถามคน100 คนในประเทศไทยเด็กที่กำลังจะจบมัธยม 6 อาจจะเหลือสัก10 คนที่บอกยังอยากเรียนคณิตเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อยู่บ้าง เป็นความล้มเหลวของการศึกษาอย่างยิ่งสำหรับผม AI หมายถึงอะไรหมายถึงเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนขึ้นสูงขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่เข้าถึงได้คนที่ใช้เป็นกับคนใช้ไม่เป็นจะต่างกันมากขึ้น ยิ่งกว่าการเข้าถึงคอมพิวเตอร์สมัยก่อน แต่ถ้าเราเดินไปในชนบท เราจะไม่เคยได้ยินสิ่งเหล่านี้เลย เราจะไม่เห็นเด็กในชนบท เด็กมัธยมในชนบทรู้เลยว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการแค่ไปบอกเด็กว่ามันเปลี่ยนนะครับ เราต้องถามกลับมาว่าในเชิงของการศึกษาคือเราเตรียมความพร้อมเขาหรือเปล่า อันนี้คือความท้าทายที่เรายังไม่ได้สามารถพัฒนาทักษะที่มันเป็นขั้นสูงและพัฒนายากๆเหล่านี้ให้กับเด็กเราได้